สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สุพี่น้องจ้า มื้อนี้พาพี่เพิ่นมาเก็บผักขมนะคะเนาะ ก่อนมันจะแก่ค่ะ แล้วเฮาก็สิไปเก็บผักกูดต่อ ไปเก็บหอยต่อ <laughs> ไปทุกอย่างจ้า โอเคค่ะ ส่วนป้าก้อยอะเด้อจ้า ป้าก้อย
สวัสดีค่ะ
ป้าก้อยไม่มาด้วยนะคะเนาะ ไป เราจะไปลุยป่าผักกาดขมกันก่อนจ้ะ
เสียวเสียว
วันนี้เอาตะกร้าใหญ่มานะคะ ไปจ้า นู่นละค่ะ ผักของเราอยู่นู่น ผักก็ไม่ดี ไปเก็บก่อนมันจะแก่นะคะ ไปเลยค่ะ จะรอพี่นิดก่อน อยู่ ฮวกกบหรือฮวกอีหยังบ่ มันไปแล้ว ลูกหนูชอบดูมากเลย ดูค่ะ อันนี้มันดอกบานแล้วจ้ะ ดอกมันเหลืองแล้วค่ะ ไปจ้ะ เก็บผักกาด ไปจะย่างไปหม่องที่มันอวบๆ ตรงข้างหน้าพุ้นละจ้ะ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ผักกูดก็มีนะคะ ผักกูด แต่ตรงนี้ยอดมันจะไม่อวบเท่าไหร่ ตีก็เอาผักกูดไปให้พี่ว่าเอากลับนำจ้ะ นี่ กล้องทำไมไม่โฟกัส กล้องตีบ่โฟกัส อวบอวบอวบ พี่ว่าพาพี่หมู่เพิ่นมาเก็บนำจ้ะ พี่นิดลาวแพ้อยู่ ให้ลาวซิมผักกูดเมื่อกี้นี่ ผักกูด กรูดกรูดจ้า กล้องตีเดียวนี่มันเป็นบ่โฟกัสนะ นี่ค่ะ ผักกูด แต่เขาจะไปป่าหม่องที่ตีเก็บเนาะ ป่าผักกูด นู่นจ้า แต่ตอนนี้เรามาเก็บผักกาดกันก่อนค่ะ กาด ยอดอ่อนๆ จ้ะ ตำเจ เอาไปต้มแช่แข็งไว้ถ้ากินค่ะพี่น้อง นี่ โอ้ย อ่อนๆ เลย ชวนป้าก้อยแล้วค่ะ ป้าก้อย นี่ๆ เต็มเลย เต็มเลย ชวนป้าก้อยแล้วค่ะ แต่ป้าก้อยบอกว่ามันแฉะ นี่ค่ะพี่เต็มเลยเนี่ย เออ นี่แหละ นี่แหละ เออ นั่นแหละ นั่นแหละ จ้า เต็มเลย ผักกูดตรงนี้ก็มีนะ แต่ว่ามันไม่ค่อยสวย แต่ไปเก็บตรงที่มันสวยๆ เดี๋ยวจะแยกเป็นคลิป EP ผักกูดผักกาดเด้อจ้ะ อุ้ย ตำแยนะพี่นะ บักหลาย ระวังตำแยด้วยเนอะ <laughs> วันนี้หวังว่าฝรั่งจะบ่ฮ้องถามเฮาอีกนะ เธอทำอะไรกันน่ะติ
นั่นก็ถามอยู่ เห็นเขาปลาบ่ได้เด้ฝรั่ง
ฝรั่งงง ว้าย ตำแย
กล้องให้หน่อยก็ได้จ้ะ ไม่เป็นไร
หืม
แล้วนี่เก็บ
กูด เอายอดที่มัน แล้วแต่พี่เลย พี่ชอบยอด
อุ้ย อะไรเนี่ย
อะไรอะ มันคัน เอาตำแย พี่ระวังตำแย
ใส่ถุงมือก่อน
ตำแย ตำแย
ไม่ได้แล้ว
ตำแย นี่ไงตำแยเต็มเลย
เขาก็ไม่ใส่ถุงมือกันนี่
เมื่อกี้พี่เขาจะเก็บผักกูด เขาโดนตำแยตอด
เออ นี่
ตำแยเต็มเลย หนูถึงไม่เก็บตรงนี้ไง ยอดสวยเนาะ
แล้วอย่างนี้อะ
อย่างนั้นก็ได้ แต่เก็บเลย อันนั้นแหละหนูชอบกิน
ผักกูดเหรอ
นะจ้า ผักกูด
อุ๊ย ตาย ไม่ได้เอาถุงมาด้วย
ก็
คัน
ซื้อไปหมดนะคะ เพราะว่า
ใส่ก้นไปก่อนแล้วกัน
จ้ะ แยกข้าง แยกอันนี้ไว้
ขอบคุณมากนะคะคุณน้องขา
จ้า
พามาสอนเก็บ
พี่เขากินได้อยู่ เขาไม่แพ้ ปกติแกเป็นคนแพ้ แพ้ผัก แพ้ อันนี้เรากินแล้วจะต้องรอว่ามันขึ้นอันนี้ไหม มันขึ้นแบบ มันบวมไหม แกว่า ถ้าไม่บวมก็กินได้ แกว่า นี่ อวบอวบ ตำแยก็หลายหลายค่ะพี่น้อง วันนี้เอาตะกร้านี่มา อุ้ย ผักขม เก็บไปกับแนมตำแยไปนำจ้ะ เต็มเลย เอ้า ตำแย
ได้ไหมเนี่ย
จ้า แม่น ผักกูด แต่เราจะไปเก็บ หรือว่าพี่วาจะเก็บตรงนี้ หรือว่าจะไปเก็บตรงนู้น ตรงนู้นมันเยอะ ผักกูด ที่หนูจะพาไปนั่นแหละ แอบถ่ายเขาเหรอ แอบถ่ายเขาเหรอ
ไหนจะถ่ายเขา
แอบถ่ายเขาเหรอ เขาว่า
อ๋อ
โอ้โห เอาตามมาทำไมอ่ะ
เอา ก็จะอันนั้นให้ไง จะว่าจะถือกล้องให้ไง
อ๋อ ไม่ต้องหรอก จะไม่ถ่ายเหรอ เอ้า ตำแย
ยัง
โอ้ นี่เต็มเลย
โอ้ เจ๊อันนั้นของสวยๆทั้งนั้นเลย
จ้ะ โอ้ย สวย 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 สวยคักเนาะ นี่จ้ะ สวย พี่นิดก็ยังเก็บอยู่เลยนู่น แกเก็บผักกูด แกไม่ชอบเก็บผักกาด <laughs> เห็นผักกูดแกอยู่เลย สวยๆ ตำแย เก็บไประวังตำแยไปด้วย ถุงมือก็เอามาได้จ้ะ แต่บ่ได้ใส่ดอก
มันไม่ถนัดอ่ะ
มันไม่ถนัด มันเกะกะมือ
เรา
เราคนมือด้านละ
ตำแยมาเราก็แย่ตำแย ถ้าตำแยมันไปเราก็ไม่ต้องแย่
เรามือด้านชาคุณนะโมเมนเด้อ คันคือกันเด้อ
ไม่ได้นะ
เอา เกือบตีลังกาเมื่อกี้ ใบนี้คือใบสะระหรี่เนาะจ้ะแต่บ่แม่นเป็นใบดอกไม้ ดอกอะไรไม่รู้
มันอ่อนจริงๆนะ โอ้โห เปี้ยเปี้ยเปี้ย เปี้ยเปี้ยเปี้ย
ยังอีกจะมาอันนั้นอีกแล้วเตรียมมาเก็บอีกแล้วติ โอ้ยตำแยพี่น้อง
สวย สวยงาม โอ้โห ตรงนี้มันออกดอก
ใช่ ก็เรามาไม่ได้มาตั้ง นี่เนาะ ต่อไปจ้ะ วันนี้ฝนตกครับอุ้ยตรงนี้ล่ำนี่จ้ะพี่น้องป๊าดตะสะออนแท้ ปุ้ย ดูแขนงเขาดูใบเขาจะ ใหญ่มาก มันอยู่ไก่ อันนี้เนาะเบิ่งค่ะใบ โอ้สวยค่ะ มันอยู่จังเสียมันแยงแงกันมันจะอวบอวบเนาะ ดูค่ะนี่ดู อวบอวบ อันนี้ลมด้วยค่ะลมลมลม
อืม
โอ้ยอวบ
ได้แบบความเย็นไอเย็น
ธรรมชาติสุดๆ
มาช่างโหดร้าย
เต็มเลยจ้ะ
ไปไหนล่ะ
นี่ อันนี้กระเมนนะคะแต่ว่ามันขมแล้วจีก็เลยบ่เก็บขนาดอันนี้ก็ยังขมแล้วเนาะ
ได้ละ
แบบนี้ก็เริ่มคือขมละ ถ้ากำลังแบบหิมะละลายแล้วมันออกนะคะ อันนั้นบ่ขมจ้ะ อันนั้นกินแซ่บเลยแหละ เนี่ย เมื่อก่อนเก็บจังซี่ล่ะจ้ะ มันบ่หลายเนาะเราเก็บแต่ตอนนี้ก็เลือกเก็บเอา อ่อนอ้ยั่วนี่จ้ะเบิ่งดู อ่อนๆก็ยังหลายอยู่จ้ะ ฝนตกใหม่ๆอัวๆเลยจ้ะ นี่ อ่อนจนยอดเล็กๆเนี่ย ยอดเล็กๆ เนี่ยเต็มอยู่ค่ะ ยอดเนี้ยก็ยังขึ้นไม่หมดเด้ อันนี้งามเนาะ ตีก็เอาไปบ่หลายดอกจ้ะ เดี๋ยวสิเก็บให้พี่เพิ่นไปนำ เก็บช่วยพี่เพิ่นจ้ะ เพราะว่าเราบ้านเฮาอยู่นี่เนาะ อยากยามใดก็มาเก็บเอาจ้ะ อยากกินสดๆก็เดินมาเก็บเอา <laughs> หยาบเด้อพี่น้อง บ่แม่นว่าบ่หยาบเด้อจ้ะ ข้อมือก็บ่ดีคือแต่กี้แล้ว พี่น้องว่าคือบ่เก็บ ผักมันคือแต่ก่อน ข้อมือบ่อยากจะดีแล้วจ้ะ โอ้ยหยาบ พอแล้วล่ะ จ้ะ อันนี้ก็แม่นเด้อจ้ะแต่ว่าเพิ่นยามนี้เพิ่นก็สิเริ่ม ใบถ้าเกิดว่ามันนี้เพิ่นก็สิเริ่มใบแบบว่าแฉกๆเนาะ นี่ค่ะเห็นบ่ พี่ว่า
สวยจริงๆ
ตำแยก็เยอะ
อันนั้นสวย
ตำแยสิมักมาอยู่หม้องสวยๆนี่แหละ
มีใครเขาส่องทางไกลมาดูเราไหม
ฮะ
มีใครส่อง กล้องทางไกลมาดูไหม
ใครหนึ่งก็จะเก็บช่วยพี่มันละจ้ะ ในห้องตีเต็มตะกร้าแล้วเด้ นี่แล้วตีจะแบ่งให้พี่ว่าเอาไปกลับไปกินน้ำ ให้เพื่อนแกกินด้วย สวยจ้ะ เมื่อกี้พากันกินยำผักกูดมากเลยค่ะ ที่ว่าจะออมไม่ค่อยได้ออมอยู่ค่ะพี่น้องเอ้ย ยอดอวบ พี่น้องเห็ดอีหยังนี่แม่ เห็ดอะไรมันเหมือนเห็ดมันเหมือนเห็ดขอนเลย
ห้องจนตกใจ
<laughs> โอ้ยมันเหมือนเห็ดขอนเลยนะเนี่ย
โอ้ย หาเห็ดอีหยัง
ไม่รู้ทำไมมันออกตอนนี้ล่ะ เห็ดอีหยังบูจัด <laughs> ดูสิ เต็มเลย
โอ้ยตกใจเบิร์ด
เห็ดอะไรไม่รู้ เอาเห็ดอะไรออกตอนนี้ ดอกสวยเลยจ้ะ อุ้ยเห็ดอะไรนี่ เก็บไปดูหนังสือดีกว่าไหม แต่ว่ามันก็มีอะไรกินอยู่นะ
ส่งถ่ายรูปแล้วส่งมาให้
สามีดูเหรอ
ค่ะ
สามีก็จะว่าฉันไม่รู้เหมือนกันนะคะเนาะ อย่ากินเลย เราไม่รู้
ของสติหลงอันตกใจ
เออนั่นแหละ <laughs> นี่ไม่สวยเลย
อุ๊ย จะนั่งอยู่แล้วเนี่ย
เหนื่อย
สวยเนาะ
โอ้สวยมากอ่ะ
โอ้ตัวนี้สวยมากเลย
ทั้งเห็ดทั้งมะกรูด
กอเนี้ย
เห็นทั้งหมดกูนะ
<laughs> เป็นแต่เหนื่อย
อะไรนะ
นี่ก็ตั้งไว้สิ
เก็บทั้งเห็ดทั้งมะกรูด
เห็ดอะไรคือเห็ดมะกรูด
เข้าปากทั้ง
มะกรูด
ผักกูด เห็ด ผักกูด
ผักกูดผักกูด
อ๋อ
พูดหรือว่าผักกูดเนี่ย
อืม โอ้โหมันสวยจังเลย
ก็เต็มตะกร้าน้อยเขาละ
ดึงก็ได้ อือหือ
ต้นงามงามเนาะ
สวยนะ
โอ้มันสวยจริง
โอ้ค่ะ
สองอย่างละ
ตำแยค่ะ จะเก็บอันนี้ไปให้พี่เพิ่นกัน ตำแยค่ะ โอ้โห โอ้โห เฮ้ย เยาะบ่ได้เด้อจ้ะพี่น้อง นี่ล่ะ ตีถึงบ่มาเก็บป่านี่ผักกูด ตำแยเยอะ
ตัวงาม
สะออนเนาะ มันสะออนนี่แหละ เรื่องของเรื่อง มันหยุดไม่ได้เพราะมันสะออนนะคะ
เนาะ
พี่ว่าหันกลับมาอีกที <laughs> อ้าว มันเต็มตะกร้าแล้ว
หันมาทีก็เต็มตะกร้าแล้ว
<laughs>
มาไปทำตรงไหน ไม่รู้ผักมาจากไหน
เพราะว่าตี
เออเราเห็นเรารู้
มาเก็บตอนไหนก็ได้ค่ะ
พอเรารู้เก็บมันก็รู้ว่าดงมันอยู่ตรงไหน
จ้ะ
3 กำร้อยค่ะ เอาไหมคะ
FC FC มาเร็ววันนี้เข้าป่า
โอเค โอเค
โอ้ยลวก
นี่ ปิดจมูกปิดปากหายใจไม่ค่อย
ปิดจมูกไม่ให้ได้ยินเสียง
น้องพามาเก็บแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีเจนโอสวัสดี FC FC ทุกท่านสวัสดีนี่พาเข้าป่า
FC FC
FC นะไม่ใช่ KFC มันงามจริงๆค่ะ
สวยๆจ้า นี่จ้าพี่น้องค่ะ ตีได้มาเต็มตะกร้าแล้วจ้านะคะ ตีก็จะพอแล้วเนาะ แล้วจากนั้นตีจะเก็บซอยพี่ว่ากับพี่เพิ่นเนาะจ้ะเนาะ โอเค โอเคค่ะ คลิปนี้ก็จบไปแค่นี้เนาะจ้ะเนาะ พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย หลังป่าผักกูดวิวสวยๆจ้ะ